ข่อยฮักเจ้าเด้อ ฮักคักฮักแน่ฮักกะดอกะเดียฮักโพดฮักโพฮักจนบ่ฮู้จะฮักจังใดแล้ว
หายไวๆนะลูกนะ
บุญเดียวที่อยากจะมีคือบุญเสริมสุวงศ์ บ้านภูผาม่าน ภูผาม่านผิดเราโทรมานี่เลยเนี่ยดูดิโกงโกง ไม่แต่ว่าไม่
ตอบภูม่านภูผาม่านภูผาม่านภูผาม่าน
ตอนนี้อยู่ที่ Central ขอนแก่นนะครับผมกับ Dutch Mill PowerBUS Station On Tour
ไอ้ก็อย่างที่คนรู้กันว่าอลันก็คือที่ซันเดย์เพิ่งลงไปนะ มีแบบว่าเจ็บปวดนิดนึงใช่ไหม
ล้มครับมีการล้มนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดินได้อาจจะเต้นพักไปก่อนแล้วก็วิ่งก็วิ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าก็ไหวครับไหวมันใช้ชีวิตได้อยู่
แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยวันนี้อลันก็คือจะรับบทบาทเป็นพี่ commentator อยู่ข้างเวที
ใช่ครับผมจะรับบทเป็นนักพากย์ติดขอบสนามนะครับระหว่างบัสเต้นนะครับผมพากย์รายการไฮป์ครับเอาจริงๆผมดีใจมากที่พี่ดัชมิลเขาได้จัดงานที่เราได้แบบไปต่างจังหวัดทั้ง3ที่นี่เป็นที่ที่2รู้สึกว่าแบบ
รักคนขอนแก่นเม็ดใจ
เราก็ห่างหายจากการไปเยี่ยมเยียนคนไทยทั่วประเทศมาปีหนึ่งแล้วรู้สึกดีที่แบบเราได้มาหา ทุกๆคน ที่อยู่ ขอนแก่นหาดใหญ่แล้วก็เชียงใหม่
ครับ
และ area รอบๆ
พี่อลันชอบดัชมิลรสชาติอะไร
ถ้ากินตั้งแต่เด็กอะคือกล่องสีเขียวที่เป็นผลไม้รวม อันนั้นรู้สึกว่าแบบเป็นอันที่ basic สุดแล้วก็กินมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าหลังๆนี้มาพอแบบว่าเราได้ลองรสใหม่ๆอะบลูเบอร์รี่ทุกคนบลูเบอร์รี่อร่อยนะคือตอนเด็กๆอะเราไม่เคยกินเพราะว่าเราชอบสีเขียวตอนเด็กๆเราแบบไม่ได้ชอบสีม่วงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ลองรสสีม่วงปีนี้เองเนี่ยแหละ 2025 เนี่ยที่ได้ลองรสสีม่วงทำให้คนพบว่าบลูเบอร์รี่สีม่วงโคตรอร่อย
เอาจริงชอบทุกรสชาติเลยรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กคือแบบเลือกรสชาติตามสีมากกว่าไม่ใช่ตามรสชาติชอบสีเขียวก็เลือกสีเขียวอะไรอย่างงี้แต่ถ้าชอบสุดก็น่าจะเป็นยูสุสตรอเบอรี่ครับเป็นอันใหม่ที่แบบเขาเพิ่งออกมาเพราะว่าอันอื่นก็แบบชอบมาตลอดแต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันใหม่มันก็เหมือนแบบได้ลองรสชาติใหม่ๆซึ่งเขาลดน้ำตาล 40% นะครับทำให้แบบว่าตอนกินเนี่ยมันเหมือนมันกล้ากินกินทั้งขวดไปได้เลยเพราะว่ามันลดน้ำตาล 40% เลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบบน้ำดื่มที่ healthy ใช่แล้วมันอร่อยด้วย
ดีนะ
พูดว่าดีครับได้ไหมดีนะมันเหมือนแบบ
ชอบจ้าคำนี้
เออ
ดีนะ
ชอบแล้วครับ
เลิศเลยแหละ
ได้กินอาหารอีสานหรือยัง
วันนี้ยังเลยแต่ว่าเหมือนว่าวันนี้จบนี่ได้ไปกินแบบส้มตำนี่ชอบกินไก่ย่างแล้วก็ชอบกินปลาดุกย่างมากปลาดุกย่างนี่คือแบบ สุดๆชอบมาก
ซึ่งวันนี้ก็มากับแน่นอนว่าผู้ใหญ่ใจดีของเราพี่ดัชมิล
ดีของดัชมิลด้วยแล้วก็กินนี่ด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะพิเศษจะเอาข้าวเหนียวจิ้มดัชมิล
พูดเป็นเล่น
จริงกินแบบไม่ดื่มอ่ะไม่ดื่มแบบข้าวเหนียวจิ้มดัชมิล อร่อย เลย
นึกถึงคิดถึงอาหารอีสานอยู่ไงเพราะว่าชอบกินส้มตำวันนี้ก็นัดไปแล้วว่าเดี๋ยว
วันนี้น่าจะกินนะ
กินนะผมเนี่ย
ต้องเป็นตำอะไรถ้าเป็นไทย
ส้มตำปูปลาร้าเลย
พริกกี่เม็ด
3 ถึง 5ไม่เกิน5 5นี่คือ maximum แล้ว
อะไรพริกอะ
พริก
ผมถามว่าถ้ากินส้มตำนี่คุณกินพริกกี่เม็ด
ผมกินกี่เม็ดก็ได้ผมเอาเผ็ดแบบเผ็ดตามปกติ
ไม่คือผมกินเผ็ดเก่งเว้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่อยากกินเผ็ดเยอะเพราะว่าผมอะไม่อยากเหงื่อออกใช่ไหมหมายถึงว่าอยากกินแบบกินให้มันอร่อยอร่อยสบายๆอะ
หรือถ้าเคพี
ไม่ได้กินเลย
ภาษาไปเลยอาชีพพูดไม่เป็น ทุกภาคทุกภาษา
เป็นจังไดกันนอกผู้สาวผู้สาวเหรอไม่ใช่ดิพี่สาวต้องเรียกว่าอะไรอ่ะพี่สาวต้องเรียกว่าอะไรอ่ะครับ เอ้ยครับเอ้ยเอ้ยครับเป็นจังไดกันนอสบายดีบอกพี่เจ้าครับ เอาอีกแล้วเหรอเจ้ากลับมาใต้อีกแล้ว
ตรงนี้ใต้แล้ว
เย่แล้วเดี๋ยวซับซ้น เอ้ยครับ
พี่ชอบมาสวัสดีครับ
มันต้องอ้อนกว่านี้หน่อยแบบ เอ้ยครับ
เอ้ยครับ พี่ท็อปมีคำอะไรผม
กินข้าวน้ำกันเด้ออ้าย
แปลว่าอะไร
กินข้าวกันไหมครับนี่หรือไม่ก็ร้องเพลงของพี่ตูนที่ฟีกับพี่สิริพรไปเป็นจังใดละน้องความฮักอ่ะนี่นะได้เลย
เออ
เรารู้จักกันหมดเลยผมไม่รู้จักเลย
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ฟังเพลงนี้เหรอ
ไม่เคยเลย
อะไรครับเนี่ยคิดถึงเธอเคยฟังไหมเนี่ย
คำบอกรัก
พรุ่งนี้ไม่มีเธอไม่เกิดปีอะไรวะจาก
06ครับ
แล้วเพลงนี้มันดังปีอะไร
ทำไมรู้จักหมดเลยวะทำไมผมไม่รู้จักวะ
อย่างคุณมาขอนแก่นนี่คุณนึกถึงอะไร
พี่แบงค์พี่ติ
แบงค์พี่ติ
เพราะว่าเป็น FC ตั้งแต่เด็กซึ่งวันนี้ก็ได้กินน้ำร้านพี่แบงค์ไป refill นะครับผมใครที่อยู่ขอนแก่นหรือว่าไม่อยู่ขอนแก่นเนี่ยมาเที่ยวขอนแก่นต้องกินได้นะครับ refill ก็อร่อย
ร้านพี่แบงค์นะครับก็อร่อยมากขอบคุณพี่แบงค์ที่ส่งมาให้เรา ครับ
กินของแรกกันมาแล้วบอ
กินข้าวแรงกันมาแล้วบอ
เตรียมมามวนน้ำกันเต็มทีเลยเนาะ
เตรียมมามวนนำกันเต็มที่เลยเนาะ
เลยเนาะ ได้บอครับ
เอ้ยครับคอยอยากได้เสียงเกียรติเอ้ยได้บอครับ
ผู้สาวขอนแก่นซื้อสังงามปานนางฟ้าเลยครับ
ผู้สาวขอนแก่นนี่จักงามปานหนังฟ้านะครับ
สำเนียงออกไป
มันต้องไงครับพี่มันต้องไงครับ
ผู้สาวขอนแก่นคือสังงามปานนางฟ้าเลยเนาะ
ผู้สาวขอนแก่น
คืองาม
คืองาม
นางนางฟ้าเลยเนาะ
จากน้ำฟ้าทะนอ ได้เดี๋ยวขึ้นไปก็ใต้ดีอะ
ดีใจที่ได้พ่อนะพี่น้องสุคนเด้อครับ
ดีใจที่ได้พ่อหน้าพี่น้องสุคนนะครับ
เฮ้ยได้ล่ะ
เฮ้ย
อายบ่อยากเป็นแค่คนหูจัก
อายบ่อยากเป็นแค่คนหูจัก
แต่อายอยากเป็นคนหูใจ
แต่อายอยากเป็นคนหูใจ
เป็นตาฮักป่านี่สิบอกให้ฮักได้จังได
คิดฮอดเอื้อหลายหลายสวัสดีครับปองพลครับ
ส่งให้บัตรแล้วตอนนั้นแบ็คเอาท์กำลัง
เริ่มมาแล้วสบาย
เลิศเลยนะเลิศเลยเลิศเลยแหละ
ผมจะเป็นคนไต่
ถึงผมจะเป็นคนใต้
แต่ผมก็หักคนอีสานเบิดหัวใจด้วยครับ
แต่ผมก็หักคนอีสานหมดหัวใจนะครับ
มันต้องเป็นเบิร์ดอะไร
เบิร์ดใจนะครับ
เอาอย่างนี้คือผมจะเป็นคนใต้อันนี้พูดภาษาใต้เลย
ถึงผมจะเป็นคนใต้
แล้วก็อีสานครับ
แต่ผมก็ละเอายากเลยเหรอ ถึงผมจะเป็นคนใต้แต่ผมก็หักคนอีสานเบิดใจนะครับ
นี่มา standby หลังเวทีนะครับผมนอนมาเต็มอิ่มมาก
ของมาร์คภาษาอีสานเขาพูดอะไร
ขอเป็นเขยชาวขอนแก่นได้พวกครับ วันนี้นะผมรู้สึกว่าแบบใช้ชีวิตแบบตื่นมากินนอนกินนอนโชว์นอน
จะบวมๆไหมเนี่ย
เหลืออะไรครับ
Let me stay by your side. Say wow, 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 wow. Say now, say right. น่ารักกับเธอคนนี้ I'll be a good boy, a good boy. พูดจริงๆไม่เชื่อให้มารักเลย ว้าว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 
ข่อยฮักเจ้าเด้อ ฮักฮักฮักแน่ฮักกะดอกกะเดียฮักโพดฮักโพฮักจนบ่ฮู้จะฮักจังใดแล้ว ป๋า ผู้สาวบ้านใดที่มางานแท้น้อง อ๋อ คนขอนแก่น
เมื่อนี้เขาบอกกันว่าผู้สาวขอนแก่นเนี่ยงามหลาย ลูกไทยยังเพิ่งไม่เห็นกับตา ผู้ที่งามมาได้ ว่าป่านนางฟ้าเลยเนาะ
หัวใจผมเต้นแห้งหลาย ดีใจที่ได้พอหน้าพี่น้อง
เป็นอีสาน
ทุกคนเลยครับ
ถึงผมจะเป็นคนใต้แต่ผมก็หักคนอีสานเบิดใจเด้อครับ
เอางี้แต่ละคนคิดว่าการกอดอะไรที่ได้ชาร์จพลังใจดีที่สุด น้องเน็ก
กอดเพื่อนมาครับกอดพี่ท็อปเนี่ย
เฮ้ย กอดพี่ ใจอยู่แล้วโบร
กอดครอบครัวครับผมครับกอดพ่อกอดแม่กอดพี่อย่างงี้
จริง
อาจจะไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าไปเจอทีไรก็กอดกันตลอด
ถามน้องไทยบ้างดีกว่า
ครับ
เน็กเขาอยากกอดครอบครัว ฮะอะไรอ่ะ
ไม่ถามผมใช่ไหมว่ากอดอะไร
ไม่ได้เรียงคนตามสคริปต์เลย นี่แต่บัสน่าจะกอดกันบ่อยนะเพราะว่า
บ่อย
เป็นวงที่แบบผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ
ใช่
เรื่องมันผ่านเรื่องที่ทั้งดีทั้งร้าย
คือผมว่ามันจะแบบบัสมันไม่ใช่สไตล์ที่แบบว่ามาพูดว่าเฮ้ยรักนะอะไรเงี้ยคือแบบก็กอดกันหรือเล่นกันอะไรเงี้ยมากกว่า
มันไม่ใช่แค่กอดแล้วครับล่าสุดเนี่ยคุณจะหอมแก้มคอปเปอร์อย่างเดียวเลยป่ะ
ไม่ก็แบบว่า เรา รักกันไงเป็นพี่น้องกันในวงเลย
ใช่ไหม
ใช่
มันกลายเป็น culture ไปแล้ว
แต่ว่าจะไม่พูดนะคือผมแบบผมพูดไม่ได้เลยจริงๆผมแบบพี่รักเปิดนะยังไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลย
มันจะเขิน
เขินไม่ได้
เลยมันจะเขิน
แต่เราก็หาวิธีอื่นให้แบบว่าน้องรู้ว่าเรารักน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นการแสดงออกทางร่างกาย
ใช่ครับ
อะไรกันไปนี่คือกล่อง BS Charger ครับที่ทุกคนเนี่ยส่งผ่านกำลังใจดีมาให้กับน้องๆ
บุญเดียวที่อยากจะมีคือบุญเสริมสุวงศ์ เหมือนจะอยากมีหลายคนนะครับเนี่ย รักน้องจังนะครับจากทีมพิธี รักน้องจังจากทีมพิธี แม่ธรณีแม่ธรณีอาจจะยังนะ
ชอบตอนน้องเปอร์ perform บนเวทีเสมอเลยขอบคุณที่เป็นคอปเปอร์ที่พี่ภูมิใจเสมอปอลอเฮ้ยปอลอ พี่ยอมอ่านเลย
ว่าพี่พอจะเดาได้แล้วว่าเป็นอะไรปอลอให้คนข้างๆลูบหัวน้องเปอร์แทนพี่หน่อย
อยากให้ภูลูบหัว member ทีละคน เขาบอก ไม่ค่อยชินรู้สึกแบบกำลังจะแบบโอ้รับปาก มาเริ่มเลยเริ่ม
มา
หายไวๆนะลูกหายไวๆนะลูก นอนเยอะๆนะจ๊ะ
นี่เขามาเพราะเขาอวยพรนะ
มาเป็นคำด้วย
แต่ก่อนคุณเรียกพี่ขุนนะตอนนี้คุณเรียกแค่ขุนแล้ว
ไม่มี พี่ขุนคนเดียวเสมอมา
ลูกหัวลูกหัว
รับบุญนะรับบุญ ผมสวยผมสวยผมสวย เมื่อกี้ตายแล้วไม่น่าเริ่มพูดเลยนี่คิดไม่ออกเลย หล่อดีหล่อดีวันนี้หล่อ
หล่อดีวันนี้หล่อดี
เฮ้ยหนุ่มตีเหรอแต่ก็ยังตีไม่ต้องผม
ไม่พูดเลยเหรอ
พูดหน่อยเหรอ
น้องภู
เอาแหวนผมคืนมาได้แล้ว
รู้หมด ทำไมภูมือสั่นๆจังเลย
คิดไงคิดว่าต้องแบบอวยพรว่าอะไรบ้าง
แม่ลูกหัว member
ตื่นเต้นตื่นเต้นแม่
มือสั่นมือสั่นเร็วคอปเปอร์เขาตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นเลย
มีคำพูดของคุณเยอะมากเลยเดี๋ยวเอาไว้ backstage แล้วกัน
<laughs> อีก3 คน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน ตลกอ่ะแว่นสวยดิ กล้ามสวยนะหนุ่ม
มาถึงน้องเล็กมาถึงน้องเล็ก
โอ้ยไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลยไปแล้วไป
พี่ด้วยพี่ด้วย ถ้าพร้อมแล้วปิดตาทายก่อน1 2 3เข้าไปก่อนได้ ถามเอก่อนดีกว่า3 คนที่มาก่อนเอมีใครบ้าง
พี่จินครับ
พี่จินพี่จินนะหนึ่ง
พี่ไทยก็ได้พี่ไทย
จินไทย
แล้วก็ คุณพลนะ
เฮ้ยอยากให้พี่บอก
โอ้ยจินไทยขุนน้องเอตาทิพย์ปะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นนะครับปิดตาทายก่อนเรามาเฉลยกัน ใครถูกปะเนี่ย เอถูกโอ้ยแต่ว่าคนที่ชนะเกมนี้คือน้องเอ 6 เทถูกทายคำจากภาพอันแรกมา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยชิวเลยชิวเลย
จากที่ตอบเลย
ไดโนเสาร์ครับ
ถูกต้อง เฮ้ย
อ๋อ ไป
ภูเวียง
ถูกต้องภูเวียง
หมอยูหมูยอ
ถูกต้อง
เฮ้ย
คุณ
ตอบสองอย่างมันไปไม่ได้
ไม่จังหัวไว้จังหัวไว้
ไม่คือต้องชี้แจงต้องชี้แจงนะขอโทษก่อนว่าทีมเราเก่งไปหน่อย
จริงครับ
ครับชี้แจงก่อน
ให้เขาภูมิใจไป
ขนมไข่ขนมไม่มีไข่
หมอเปรี้ยวดัชมิล
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง คุณบอล
ไอทีมลดน้ำตาล 40% นะวิ่งอ่ะให้ดูด้วย วิ่งดู
ฮะ ปูมา
อะไรตอบเลยตอบเลย ตอบเลย
แล้วนี่
ตอบเลยภูอะไร
ภูผ้าม่านภูผ้าม่าน
เนี่ย
ภูผ้าม่านภูผ้าม่านผิดเราโทรมานี่เลย
เนี่ยดูดิโกง
ดูดิดูดิ
ไม่แต่ว่า
พี่เราบอก
ภูโนจีนว่าไง
ตอบ
ภูม่าน
ภูผาม่านภูผาม่าน ภูผาม่าน
คำสุดท้ายคำมาครับ ง่ายง่ายมาก
ขอนแก่นเป็นไงผู้คนโคตรเยอะ energy ดีมากแล้วก็เขาอยู่กับเราอะหมายถึงว่าเราอยู่เขาเขาอยู่กับเราแล้วมันสนุกดีเป็นไงคุณป้าวันนี้ชาวขอนแก่น
สนุกดีครับแต่ว่าผมแบบเริ่มเจ็บคอนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปร้องเพลง2เพลงก็คิดว่าน่าจะเหลือพอ2เพลงอยู่ครับ
วันนี้แปลกๆหน่อยนะเพราะว่าขึ้นไปนั่งดูด้วย
ครั้งแรกด้วยไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่รู้จริงๆว่ามันต้องทำตัวยังไงด้วย แต่ว่าก็อารันรู้สึกว่าต้องทำตัวไม่เจือน ไม่เพราะว่ามันนั่งเฉยๆอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าในฐานะที่แบบมันนั่งเฉยๆแล้วก็อาจจะ hype ได้มากขึ้น
7 8 9 BUS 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 is 12.
ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาขอนแก่นมากครับผมทุกคนน่ารักกับพวกเรามากนะครับผมแล้วก็วันไหนที่ทุกคนเหนื่อยเนี่ยเติมพลังของพวกเราได้นะครับผมแต่เติมพลังจากพวกเราเสร็จแล้วเนี่ยไปเติมพลังจากดัชมิลด้วยนะครับอย่าลืมซื้อไว้ด้วยนะครับ
DutchMillxBUS ขอนแก่นขอบคุณครับ กินได้เลย ผมบอกเลยผมหิวมากคุณแล้วนะโดนผมแน่ส้มตำแต่วันนี้เสียดายไม่มีไส้กรอกอีสานใช่ไหม หมดนะครับไม่เป็นไร
แซ่บ blocking เดิมเลย blocking เดิมกับที่ไปภาคใต้
ผมก็ระหว่างการเดิม
กินอะไรกินอะไรพี่กินอะไร
ไก่ย่างครับผมพรุ่งนี้มีหายผมพยายามจะไม่สุดมาก ใช่
น่าจะไม่ได้ โคตรเผ็ด
อร่อยมาก
เอาอะไรอีกไหม
กินกับข้าวเหนียว
แซ่บอีหลีมากแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีนะ
แซ่บอีหลี
นี่นะซอสอยู่ไหนวะตักปลามาเผ็ดมากแล้วก็เอาน้ำจิ้มถั่ว ใส่แล้วก็น้ำจิ้มจีฟู้ด1 2 3
โอ้ตายแล้ว คนนี้ไงครับเนี่ยคนนี้ของจริง
ตำขนมจีนอร่อยมากครับ
ใส่ข้าวเหนียว mix and match ครับ
เอกินได้ไหม เห็นไหมเห็นไหม โอเคนะเยี่ยมนะ
นี่บู๊ไทยไปไหนผมแบบพี่ไทยครับเอาอันนี้มาแล้วเฮ้ยพี่ไทยอย่าเพิ่งไปขอด้วยโอ้โห
นี่หัวน้ำไม่เชื่อเลยเฮ้ยทำไมปลาขายดีอย่างเงี้ย
หาเนื้อไม่เจอแล้ว
ขอปลาหน่อยดิ ดีไหม มาคุณจังมา
เราใส่นี้ปุ๊บเราใส่ถั่วนิดนึง เราใส่ซีฟู้ด เดี๋ยวนี้ครับแล้วก็
มาเบสเอาเดอะซอสเอาเดอะเบียร์ ไม่เลยอ่ะ สุดยอด
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับเรามา Dutch Mill นะครับ Dutch Mill Tour นะครับก็คือเรามี 3 ที่ที่ต้องไปนะครับ วันนี้เรามาขอนแก่นนะครับผมก็บอกเลยว่าคิดถึง
เป็นยังไงวันนี้
ครับคิดถึงมากๆหมายถึงว่าเคยมา Thailand Tour แล้วแบบมันดีมากๆ ทุกคนน่ารักมากๆเหมือนแฟนขอนแก่นน่ารักมากๆเราก็เลยแบบคิดถึงเขาแล้วก็อยากจะกลับมาหาเขาวันนี้ได้กลับมาหาแล้วก็ได้ perform ได้เล่นเกมได้ทำอะไรหลายอย่างกับแฟนๆ
สำหรับดัชมิลนี่ก็คืออีกที่หนึ่งก็คือจะเป็น
เชียงใหม่ครับผมก็เชียงใหม่เนี่ยเดือนตุลาเชียงใหม่ก็ไปล่าสุดก็ Thailand Tour เหมือนกันก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะผมเชื่อว่าครั้งต่อไปที่ไปน่าจะสนุกมากๆ
พี่จังเป็นยังไงวันนี้
วันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่ขอนแก่นครับเพราะว่ารอบที่แล้วตอน Thailand Tour ผมไม่สบายไงก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาลงสนามบินนี้แล้วก็ได้มาโชว์กับคนขอนแก่นครับก็น่ารักมากๆประทับใจมากกับทั้งอาหารแล้วก็กับทั้งคนขอนแก่นแล้วก็อาหารคือแบบแซ่บอีหลีคือแบบผมกินแล้วพรุ่งนี้ผมตุยแน่นอนแต่ผมไม่เป็นไรผมยอมกินเพราะมันอร่อยมากชอบไอ้นี่ชอบไอ้นี่เป็นพิเศษไอ้ปลาที่ผมกินแบบพี่ไทยปลาแล้วก็เอาใส่น้ำจิ้มแล้วก็
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาแล้วก็ใส่ผักแล้วก็อ้ำเข้าไปคำนึงโคตรอร่อยเลยทุกคนแบบมันแบบสุดยอดที่สุดในชีวิตอ่ะ
อีกที่นึงก็คือเชียงใหม่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับที่ขอนแก่นเนี่ยเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้นะครับก็เจอกันครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย